เจ้าได้ลูกมา 1 เดือนจะไปโฮงหมอเนาะ เจ้าเสียเลือดแม่นบ่?
ແມ່ນ.
เสียเลือดหลายเนาะ และทางหมอเพิ่นเอาเงิน และทางหมอเพิ่นน่ะ เอาเลือดเติมให้ใส่เจ้าแม่นบ่?
ໜຶ່ງກໍບໍ່ໄດ້ ເອົາ ໄອ້ອັນເອົານະ.
100,000 ก็เอาไปซื้อไข่ซะเด้อ.
ໂດຍ.
เอาไปซื้อไข่กิน
ຂໍອະນຸຍາດກ່ອນເດີ ລູກເຮົາຢາກກິນ.
ຢາກກິນປາກະປ໋ອງ ເອົາ ແກະເລີຍ ແກະເລີຍ ແກະໃຫ້ລູກກິນເລີຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແລ້ວກະຄືເຫັນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີ FC ຝາກມາຖາມ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະທາງບຸນກໍຢາກຮູ້ນຳ.
ໂດຍ.
ຖາມທາງນ້ອງນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຢາກຮູ້ວ່ານ້ອງດ້ານີ້ໄດ້ຮ່ຳໄດ້ຮຽນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ຮຽນ. ເປັນຫຍັງເວົ້າມາຄືນ້ຳຕາຊິໄຫຼ?
ຄິດຮອດແມ່.
ຄິດຮອດແມ່.
ໂດຍ.
ແມ່ຜູ້ເສຍໄປນະບໍ່?
ໂດຍ.
ຂໍໂທດ ຂໍໂທດນຳແມ່ຫຼາຍທີ່ຖາມຫາເນາະ.
ໂດຍ. ບໍ່ໄດ້ຫາຍເຈົ້າ ເຈົ້າຖາມແຕ່ເຮົາຄິດຮອດເອງ.
ໂອ້ຍ ຮົ່ມເຢັນຮົ່ມໃຫຍ່ດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກົກຕົ້ນມະຂາມ ອາຍຸເກົ່າແກ່ໜ້າຈະຫຼາຍ 10 ປີຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ຍາມທ່ຽງໆ ແດດຮ້ອນໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຕອນນີ້ທາງບ່າວບຸນ สาละวัน ກັບບ່າວຊຽງເນາະ ຍັງຢູ່ບ້ານສະແລວ ບ້ານສະແລວເນາະ. ຕອນນີ້ລໍຖ້າທາງບ່າວຊຽງເນາະ ກຳລັງໄປຢ້ຽມໄປຢາມນ້ອງຮອນດ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າທາງບ່າວຊຽງກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຄີຍຖ່າຍທຳນ້ອງຮອນດ້າຈັກເທື່ອເນາະ. ຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງເຮົາກໍລົງຄລິບລົງໄປ FC ຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນກໍຍ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າຊົມນ້ອງຮອນດ້າເພິ່ນເປັນຄົນທີ່ມີມາລະຍາດເນາະ ມີມາລະຍາດຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ບ່າວບຸນກໍສຳຜັດໄດ້ເນາະ ຕັ້ງແຕ່ທຳຢູທູບມາກໍເຫັນນ້ອງເພິ່ນນີ້ແຫຼະເນາະ ມີຄຳເວົ້າຄຳຈາ ອ່ອນນ້ອມຖ່ອມຕົນ ແລ້ວກໍຮູ້ຈັກສຳມາຄາລະວະເນາະ ຜູ້ທີ່ມີພະຄຸນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສົມແລ້ວເພິ່ນຈັ່ງໃຫ້ເງິນທາງບ່າວບິລລີເພິ່ນ 1 ລ້ານກີບ ເພື່ອໃຫ້ທາງບ່າວບິລລີມີຄ່ານ້ຳມັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ກ່ອນອື່ນເນາະ ບ່າວບຸນກະຊິລົງໄປກໍຊິມາຢ້ຽມຢາມທາງ ผู้เป็นเอื้อยบ่พี่น้องทั้งน้องฮอนด้าเพิ่นเนาะ
นายดังเต้
ยังไง
ตัวเอาตัวเนาะ
มันยังที่บาทนี่พี่น้องนะทางนี้เนาะ สบายดีเด้อ สบายดีทั้งมีตู้
สบายดียามตาไต
อายะสบายดีอายะ
บนเฮามัดนะก่อน
โอ้บ่เห็นหุ่งโอ้ เฒ่าแล้วเห็นหุ่งอันนี้เห็นหุ่งบ่ทางนี้พี่น้องสบายดีเด้อสบายดีทาง สาวหยังก่อนนี่
สาวเยือง
ฮะ
สาวเยือง
สาวเยือง อ๋อสาวเยือง เป็นอะไรกันบ่กับเจ้าเป็นพี่น้องบ่
บ่ เฮือนไผเฮือนมัน
เฮือนไผเฮือนมัน
ลานคือใน
ใช้จะเฮือนเจ้าสาวเยือง อยู่ในพู เป็นพี่น้องกันเนาะ
เอาตัวปี
มาเล่นน้ำกันอุ่นพี่น้องเนาะ <laughs> มามื้อนี้กะพี่น้องเอ้ยทั้งว่าบุญมาหาทาง อุ้ยตื่นแล้วตื่นเนาะโอ้อันนี้บ่ลูกเจ้านะ เอื้อยน้องฮอนด้าเนาะ ชื่อยังก็ลืมบนชื่อลืมชื่อเลย
ปลา
นางปลาเนาะขออนุญาตติดไม้หน่อยหนีบไม้เด้อหนีบข้อเสียเจ้า
โอ้ย
ชื่อว่านางปลาเนาะ
โดย
อันนี้บ่ลูกหลานหน่อยลูกหน่อยเจ้านะ
นี่แหละ
ขออนุญาตนะพี่น้องว่าตื่น เป็นจะหักเป็นจะแพงซ้ำเนาะ
โดย
ถ้าก็ได้1 เดือนนี่เนาะ
โดย
เป็นจังได๋ซะอาการของเจ้าน่ะซุมื้อนี่ก็ยังเมื่อยบ่เมื่อยอยู่บ่แต่ละมื้อ เมื่อยเนาะ
โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ก็เมื่อยบ่
เมื่อยไปใส่ก็เมื่อยหมด
ไปไสก็เมื่อย
เมื่อย
คือไปไร่ไปสวนไปหาผักหาฟืนหาหยังนี่ก็เมื่อยเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางผัวบ่อยู่มื้อนี้เนาะ
บ่ผัวไปเฮ็ดเวียกแล้วหาข้าวกิน
เฮ็ดเวียกหาข้าวกิน
โดย
เจ้าก็กินแต่หน่อไม้เนาะมันก็บ่มีแนวบำรุงพี่น้องเอ้ย
บ่มีเงิน
บ่มีเงินซื้อเนาะ ก็คือว่าพี่น้องก็คือ FC เพิ่นเว้าหั่นแหละเนาะเพิ่นได้คอมเมนต์มา จักสิให้บำรุงแนวใดเนาะก็เงินก็บ่มี เนาะสิซื้อข้าวกินก็ยังบ่มีหั่นน่ะเนาะ อันนี้เป็นเฮือนของแม่ย่าเนาะ ใช้แม่ย่าเจ้าซะ
ขายหน่อไม้
ไปขายหน่อไม้ โอ้ เพิ่นไปขายเองหาเองบ่หาเองขายเอง
หาเองขายเองลูกไผเมื่อยไปใช้ก็เมื่อย
ลูกไผ่ก็ซอยเวียกก็บ่ได้เนาะ
โดย
โซ่เมื่อยพี่น้องเอ้ย อันน่ะทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่น ตอนเจ้าไปกวดล่าสุดเนี่ยจะโดนแล้วบ่หาแพทย์หาหมอเพิ่นเนาะเพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นว่าให้บำรุงนั่นกินอาหารเฮาบ่มีเงิน แล้วให้ใส่เลือดเฮาบ่มีเงินเฮาเมื่อ
ตะกี้น่ะไปห้องหมอเนาะคลอดลูกเนาะ
โดย
เจ้าตั้งแต่คลอดลูกมาเจ้าเคยใส่เลือดหรือบ่
เพิ่นผู้เดียวนี่หาใส่
เจ้าได้ลูกมา1 เดือนจะไปห้องหมอเนาะเจ้าเสียเลือดเป็นบ่
แม่น
เสียเลือดหลายเนาะและทั้งหมอเพิ่นเอาเงิน และทั้งหมอเพิ่นน่ะเอาเลือดเติมให้ใส่เจ้าแม่นบ่ ใส่เลือดเจ้าอยู่บ่
ใส่แล้วบ่มีเงินเราให้ใส่เฮาบ่มีเงิน
อ๋อแสดงว่าบ่มียังเลือดยังบ่ได้เคยเข้าโตเจ้าจักเทื่อเนาะ
โดย
เรายังบ่เคยเติมเลือดเนาะ
โดย
อยากเติมอยู่แต่ว่าบ่มีเงิน
บ่มีเงิน ถุงหนึ่ง4 ล้านกินข้าวกินก็บ่มี
ก็เลยบ่ได้เติมเลือดเพิ่นน่ะบ่มีเงินเติมมื้อน่ะไปคลอดลูกเลือดออกหลายบ่
หลาย
เนาะ เนาะ ก็มี FC คอมเมนต์เข้ามาหลายอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังน้องปลาเพิ่นนี่เนาะ คือของน้องฮอนด้า ก็มีแต่พรหมอมันว่าให้บำรุงเนาะ
โดย
บำรุงแต่ว่า บ่มีเงินบำรุง
บ่มีเงินจะไป
เคยเป็นวิ่งเป็นเวียนอยู่บ่เคยเป็นลมเป็นหยังอยู่บ่
เป็น เคย
แบบนั่งอยู่ซื่อย่างไปนี่ก็ล้มมีบ่
เทื่อนึงแล้วเฮา
ล้มเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
<laughs> อ้ายสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเนาะวนก็อยากซอยอยู่เนาะ
โดย
ซอยก็ วนก็บ่มีเงินคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาฟังเบิ่งเนาะถ้าว่ามีผู้ใหญ่ทางเพิ่นติดต่อมาวนสิมาหาพาไปหาหมอเด้อ
โดย
ก็มีแต่ว่า จักสิเฮ็ดจั่งใดสู้ๆเอาแหล้วเนาะพยายามกินผักกินหยังเนาะ
โดย
หาผักหาซื้อผักในตลาดตะลี่นี่นะซำดำ10 20 พันนี่ซื้อมาลวกมาต้มกิน เนาะ
โดย
กับไข่เด้อ
ไข่ก็บ่มีเงินซื้อไข่ ซื้อผักก็บ่มีเงิน
ວ່າໄປຫາງານເຈ້ <laughs> ຢູ່ນີ້ແຕ່ເຮືອນແລ້ວ.
ດຽວບຸນຈະເອົາເງິນໄວ້ໃຫ້ 100,000 ເດີ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ນ້ອງ
100,000 ກໍບໍ່ໄດ້ ເອົາ
ໄອ້ອັນເອົາ
100,000 ກໍເອົາໄປຊື້ໄຂ່ຊະເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາໄປຊື້ໄຂ່ກິນເນາະ. ເອົານົບມືເອົາ ນົບມືເອົາ. ຈື່ ໃຫ້ເຈົ້າຈື່ໄວ້ເດີ. ເຫັນບໍ່ ນ້ອງຮອນດ້າເພິ່ນຮັບຂອງຈາກຄົນທີ່ເອົາໃຫ້ ມີນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈກະນົບມືເອົາກ່ອນເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາ ລູກກໍໄຫ້ລະບາດນີ້ພຸ້ນ. ເອົາລູກກິນນົມກ່ອນ ເອົາ. ມີນົມໃຫ້ລູກກິນຢູ່ບໍ່ລະ?
ກິນນົມເຮົານີ້.
ມີນົມຢູ່ບໍ່? ນ້ຳນົມມີຢູ່ບໍ່?
ມີ ມີບໍ່ຫຼາຍ.
ມີບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນ້ອຍໆ ຫຼືຊິບໍ່ຫຼາຍອະ.
ທ່ານໝໍບໍ່ໃຫ້ກິນນົມ ນົມເຮົານີ້ ແຕ່ເຮົາບໍ່ມີເງິນຊື້.
ແຕ່ທ່ານໝໍເພິ່ນນະໃຫ້ກິນ
ໃຫ້ຊື້ນົມ
ໃຫ້ຊື້ນົມອື່ນມາໃຫ້ລູກກິນ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເຈົ້າມັນເລືອດບໍ່ດີ ເລືອດບໍ່ມີເລືອດເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍບໍ່ກິນນົມ.
ເຮັດຈະໂອນປະເຈົ້ານີ້
ເຮົາບໍ່ມີເງິນຊື້. 150,000.
150,000. ນົມຄືໄດ້ ນົມໄທ.
ເຮືອນຢູ່ກໍບໍ່ມີ ແຕ່ຊື້ນົມອີກ.
ເອົາ ກໍມີແຕ່ວ່າເຮົາກໍບໍ່ບຸນມາຢ້ຽມມາຢາມມາຖາມຂ່າວສ່ຳນີ້ລະເດີ ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍດອກເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຢາກຊ່ອຍກໍຊິພາເຈົ້າໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ບຸນບໍ່ເຖິງຂະໜາດເມື່ອຍແຮງບໍ່ເຈົ້າ?
ເມື່ອຍແຮງ ໄປໃສກໍເມື່ອຍ. ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ຢູ່ແຕ່ເຮືອນນີ້.
ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປ?
ບໍ່ໄດ້ໄປ ໄປເທື່ອໜຶ່ງສອງເທື່ອ. ເມື່ອຍ ໄປໃສກໍເມື່ອຍ.
ໄປໄຫນໄປເສຍ.
ບໍ່ໄດ້ໄປເດີ ໄປໄກ ໄປແຖວນີ້ຫາໜໍ່ໄມ້.
ເອົາຊະ ແມ່ນແລ້ວ ຊິມາຫາໃໝ່ເດີຊະເດີ.
ໂດຍ.
ເຮົາໄປຫານ້ອງຮອນດ້າເຈົ້າກ່ອນເນາະ ໄປຢ້ຽມຢາມເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄຊະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາບຸນກະມາຢ້ຽມມາຢາມອີກຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ. ເອົາເງິນມາໃຫ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ 100,000 ກີບ ພໍໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນຊື້ໄຂ່ ເອົາບຸນກໍໄດ້ ໃຫ້ຫຼາຍກໍບໍ່ມີຄືກັນ. <laughs> ເອົາຈ້ະ ແລ້ວກໍຕິດຕາມຮັບຊົມກັນພີ່ນ້ອງ ສຳລັບເພິ່ນຊິໄດ້ໄປຫາໝົງຫາໝໍບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ກໍຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນ ສຳລັບນ້ອງປາ ເອື້ອຍນ້ອງຮອນດ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປຫາທາງບ່າວຊຽງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຢ້ຽມຢາມນ້ອງຮອນດ້າແລ້ວແລ້ວບໍ່ ແລ້ວກໍຊິລົງໄປພຸ້ນແຫຼະ ບ້ານວັງຄວາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອໄປຮັບອຸປະກອນກໍ່ສ້າງໃຫ້ເຮືອນນ້ອງສອຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
นี่แหละพี่น้องเนาะ คนเฮาสิว่าแนวใด มีแต่ว่าบุญแนะนำเพิ่นว่าบ่ให้มีลูกหั้นแหละเนาะ สองคนนี่ก็พอแล้ว ถ้ามีลูกอีกก็สิคือน้องงามหั้นแหละพี่น้องเนาะ น้องงาม คือว่าขาดเลือดหลายนี่ก็บ่ไหวได้พี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง ไปหานางเอกคนเว้าหวานนำกันเนาะ สำหรับน้องฮอนด้า เป็นคนมารยาทดี เว้าหวานเว้าม่วน พี่น้องเอ้ย <laughs> สมควรแล้วเนาะ ที่ลาวได้การช่วยเหลือจากช่องบาวบิลลี่ หรือว่าทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ที่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้กับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย ไปหาทางน้องฮอนด้าก่อนบาดนี้เนาะ แล้วก็จึงลงไปพู้น <laughs> โอ้
สบายดี
สบายดี
โดย
โอ้ย ขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ
โดย
มาเบิ่งเฮือนงามเนาะ
โดย
เป็นหยังนี่
ข้าวส่งเสื้อ
ข้าวส่งเสื้อโอ้ยเนาะ
โดย
เฮาขออนุญาตฟังเสียงม่วนๆ แหน่พี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตก่อนเด้อ ลูกเฮาอยากกิน
อยากกินปลากระป๋อง เอาแกะเลย แกะเลย แกะให้ลูกกินเลย เออ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เราก็คือเห็นแหละพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าเราได้มาแต่ไส คำเว้าคำจา คำมารยาทเนาะ เราเฮียนฮู้มาแต่ไส เดี๋ยวบุญสิถามเพิ่นนำกันเลยเนาะ เพิ่นได้ฮ่ำได้เฮียนอยู่บ่ หรือว่าจั่งใด คือข้ามาเว้าม่วน เว้าม่วน ม่วนหูแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> แกะ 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 แกะได้บ่ ฮึบ โอ้ <laughs>
ดีใจเลย
เคยกินอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคย
โดย เขาขายแต่หาบ่มีเงินซื้อ โดย
เอาแกะให้ลูกกิน
จ้า เอามาจ้า เอาเอ้ย จะได้
จะได้ จะได้ กินกับข้าวบ่
โดย
แซ่บบ่หำ เอ้ย แซ่บบ่
ไอ้มันจ้า
แอมมา
มันยาน
มันยาน
โดย
เออ
ถ้วยบ่วงเฮาก็หมดขาด หมดแล้วมันแตก ไม้ทับ ไม้เฮือนเฮาทับ
ถ้วยบ่วงก็แตกเบิดเลย
โดย นี่ก็ถ้วยบ่วงเอื้อยเฮา
ถ้วยบ่วงเอื้อยเจ้านี่เนาะ
โดย
ยังกระตาสบู่นี่
โดย
ตาสบู่ก็แตกเบิดเลย
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ມີ FC ฝากมาถาม
โดย
ແລ້ວກະທາງບຸນກໍຢາກຮູ້ນຳ
โดย
ຖາມທາງນ້ອງນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຢາກຮູ້ວ່ານ້ອງດ້ານີ້ໄດ້ຮ່ຳໄດ້ຮຽນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ຮຽນ.
ໂດຍ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຮຽນ ແຕ່ບໍ່ຮຽນແຕ່ເກີດຈົນໄດ້ລູກນີ້ບໍ່ເຄີຍຮຽນ. ໂດຍ.
ແລ້ວເຈົ້າຢູ່ໃນບ້ານນີ້ເລີຍເນາະ?
ໂດຍ.
ເກີດຢູ່ບ້ານນີ້ເລີຍເນາະ?
ບໍ່ ບ້ານພໍ່ແມ່ເຮົາບ້ານອາໄລໃຫຍ່.
ບ້ານອາແລງໃຫຍ່.
ໂດຍ.
ບ້ານອາໄລໃຫຍ່ເນາະ.
ໂດຍ ບ້ານເກີດເຮົາຢູ່ພຸ້ນນີ້ ເຮົາເອົາຜົວແລ້ວມາຢູ່ເຮືອນຜົວ.
ບ້ານອາໄລໃຫຍ່.
ໂດຍ.
ແລ້ວມາຢູ່ເຮືອນຜົວບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວຢາກຖາມວ່າເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຮ່ຳບໍ່ໄດ້ຮຽນ ແລະເຈົ້າຄືເວົ້າ ຮູ້ຈັກເວົ້າຮູ້ຈັກວ່າແທ້ເນາະ ແບບວ່າ
ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຫຼາຍປານໃດ.
ຄືເຈົ້າຄືຮູ້ຈັກຄຳເວົ້າຄຳວ່ານະ ມີຜູ້ໃດສອນເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ມີໃຜສອນ ເຮົາຕັ້ງໃຈເວົ້າເອງ. ໂດຍ.
ຄືເຈົ້າເວົ້າໂດຍ ເຈົ້າເວົ້າເຈົ້າ ເຈົ້າສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າຂໍອະນຸຍາດ ນັ້ນນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ໃຜສອນເຈົ້າ?
ບໍ່ມີໃຜສອນ ເຮົາເວົ້າເອງ.
ໂດຍ. ທາງບ່າວບິລລີກໍບໍ່ໄດ້ສອນບໍ່?
ບໍ່. ໂດຍ.
ເພາະວ່າເຄສນີ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນເຄສທີ່ທາງບ່າວບິລລີເພິ່ນຮັບຜິດຊອບຢູ່ຫັ້ນນະເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍກໍຖາມວ່າບ່າວບິລລີສອນບໍ່ ບ່າວບິລລີກໍບໍ່ໄດ້ສອນພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ ເຮົາເວົ້າເອງ.
ເວົ້າເອງແບບນີ້ເນາະ.
ໂດຍ. ແບບເຮົາຄິດເອງ ຈັກອະນຸຍາດ ຫຼືວ່າໂດຍ ກໍເຮົາຄິດເອງ ເຮົາເວົ້າເອງ. ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເຈົ້າກໍເວົ້າແບບນີ້ຄືກັນເບິດບໍ່?
ຈັກລະ ພີ່ນ້ອງເຮົາເຂົາບໍ່ເຄີຍໄປສຳພາດ. ໂດຍ.
ພໍ່ແມ່ເຈົ້າກໍຢູ່ພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຢູ່ອາລາໃຫຍ່ເນາະ.
ໂດຍ ເຖົ້າແລ້ວພໍ່ແມ່.
ເຖົ້າແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
ແລ້ວເຄີຍເມືອຢ້ຽມຢາມລາວຢູ່ບໍ່?
ເຮົາບໍ່ເຄີຍໄປ ເຮົາບໍ່ມີລົດ. ໂດຍ. ເຮົາຄິດຮອດຢູ່ພໍ່ແມ່ ແບບຊິເຈົ້າພາຂອງເຂົ້າແດ່ ອີຫຍັງແດ່ ກໍເຮົາຢາກເອົາໄປໃຫ້ພໍ່ແມ່ ແຕ່ເຮົາບໍ່ມີລົດໄປ.
ເຈົ້າມີຮູບພໍ່ແມ່ເຈົ້າຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ຮູບພໍ່ແມ່ເຈົ້າມີຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ລາວຊື່ຫຍັງຢູ່ບ້ານອາລາໃຫຍ່?
ພໍ່ແມ່ເຮົາ ຊື່ພໍ່ແມ່ເຮົາ ຊື່ສະຫງັນ ພໍ່ເຮົາ.
ພໍ່ສະຫງັນ.
ໂດຍ. ແມ່ນາງວັນ.
ນາງວັນ.
ໂດຍ. ແມ່ເຮົາແທ້ຫັ້ນຕາຍແລ້ວ.
ອໍ.
ນີ້ເມຍໃໝ່ ແມ່ເຮົາແທ້ຊື່ນາງອາທາ. ອາທາ ແລ້ວກໍລາ ເອື້ອຍເຮົາຜູ້ກົກລາ ນາງປາ ນາງຮອນດ້ານີ້ ເຮົານີ້ນາງມາ. ໂດຍ.
ດຽວບຸນມີໂອກາດຊິເຂົ້າໄປຢ້ຽມພໍ່ແມ່ເຈົ້າໃຫ້ເດີ.
ໂດຍ. ເຮົາຄິດຮອດຢູ່ພໍ່ແມ່ເຮົາ. ແຕ່ເຮົາບໍ່ມີລົດໄປ. ໂດຍ.
ທັງຜົວທັງຫຍັງບໍ່ໄດ້ມາຢ້ຽມທັງພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າບໍ່ຊະ ທັງພໍ່ເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່ ພໍ່ເຮົາຢາກໄປຢູ່ເຮືອນເຮົາ ແຕ່ບໍ່ມີເຮືອນຢູ່ ແລ້ວພໍ່ເຮົາກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປ. ຕອນນັ້ນເຮົາລູກໆກໍບໍ່ມີເຮືອນຢູ່.
ເປັນຫຍັງເວົ້າມາຄືນ້ຳຕາຊິໄຫຼ?
ຄິດຮອດແມ່.
ຄິດຮອດແມ່.
ໂດຍ.
ແມ່ຜູ້ເສຍໄປນະບໍ່?
ໂດຍ.
ຂໍໂທດ ຂໍໂທດນຳແມ່ຫຼາຍທີ່ຖາມຫາເນາະ.
ໂດຍ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຮ້າຍເຈົ້າ ເຈົ້າຖາມ ແຕ່ເຮົາຄິດຮອດເອງ. ຕອນແມ່ເຮົາຍັງຢູ່ ແມ່ເຮົາກໍດີໃຈແລ້ວ ມີຄົນມາຊ່ອຍ.
ຖ້າແມ່ເຈົ້າຢູ່ກໍຄືຊິດີໃຈ ເຫັນເຈົ້າມາ ໂດຍ ມີຄົນມາຊ່ອຍເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ. ຂໍອະນຸຍາດເດີ.
ໂດຍ.
ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີທີ່ເຮົາໃຫ້.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບ່າວບຸນກໍຂໍໂທດຄືກັນທີ່ຖາມເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຮ້າຍເຈົ້າຖາມ. ແຕ່ເຮົາຄິດຮອດເອງ. ຄິດຮອດ.
ເພິ່ນເສຍຈັກປີລະ?
ໂອ້ຍ ກວ່າເລີຍ 10 ປີ.
ອໍ ແຕ່ເຈົ້າຍັງນ້ອຍ.
ແຕ່ເຮົາຍັງຊ່ຳລູກເຮົານີ້ ແມ່ເຮົາເສຍ. ໂດຍ. ແມ່ໃໝ່ນີ້ບໍ່ແມ່ນວ່າລາວບໍ່ໄດ້ຮັກແພງ ແມ່ໃໝ່ເຮົາກໍຮັກແພງ ເຮົາໃຫຍ່ຈົນປານນີ້ກໍແມ່ໃໝ່ເຮົານີ້ລ້ຽງເຮົາ. ໂດຍ.
ມີໂອກາດບ່າວບຸນຜ່ານເລື້ອຍຢູ່ທາງບ້ານອາໄລໃຫຍ່ຫັ້ນນະເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືເຂົ້າໄປນະ ຢູ່ບ້ານອາໄລໃຫຍ່ແລ້ວກໍລ້ຽວເຂົ້າໄປແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືເຮົາໄປນີ້ມັນຢູ່ຂວາມືເນາະ.
ໂດຍ ຢູ່ທາງເລີຍ ແມ່ນຫຍັງເຮົານີ້ ຢູ່ພາກເຮົານີ້.
ເອີ ຢູ່ແຄມທາງເລີຍບໍ່?
ໂດຍ ຢູ່ ບໍ່ ເຂົ້າໃນພຸ້ນ ແມ່ຫຍັງ ແມ່ເຮົາ ເຮືອນແມ່ເຮົາ. ເຂົ້າໄປໃນພຸ້ນ.
ດຽວບຸນຊິເຂົ້າໄປລະ ບຸນຊິຖາມຫາເດີ.
ໂດຍ.
ຊິໄປຢ້ຽມຢາມໃຫ້.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າຜູ້ຢາກເມືອກະເມືອບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມີລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ເອົາໄວ້ເຮືອນຊານເຈົ້າແລ້ວກໍແລ້ວກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ບາງເທື່ອມີໂອກາດເນາະ ບາງເທື່ອຖ້າບ່າວວາລີກໍຊິພາເມືອບໍ່ຈັກເນາະ.
ໂດຍ. ຄັນເຂົາພາເມືອເຮົາດີໃຈແຫຼະ. ເຂົານີ້ແມ່ເຮົາກໍເຖົ້າແລ້ວ ເຮົາກໍຢາກໄປໃຫ້ພໍ່ແມ່ນຳເຂົາ. ໂດຍ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ໃຫ້ກໍຢ່າເນາະ ບ່າວບຸນກໍມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ມື້ນີ້. ບ່າວບຸນໄປຖາມທາງນ້ອງປາເອື້ອຍເຈົ້ານະ.
ລາວຢູ່ເຮືອນບໍ່?
ລາວຢູ່ເຮືອນຢູ່.
ໂດຍ.
ເນາະ. ໂດຍ. ບ່າວບຸນເອົາເງິນໃຫ້ເພິ່ນ 100,000.
ໂດຍ.
ໄວ້ເພິ່ນ
ຂອບໃຈນຳເດີ.
ໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນຊື້ໄຂ່.
ໂດຍ.
ຊື້ໄຂ່ມາບຳລຸງຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ລາວກິນແຕ່ໜໍ່ໄມ້ ບໍ່ໄດ້ກິນໄຂ່. ກໍເລີຍເອົາເງິນມາໃຫ້ເພິ່ນ 100,000.
ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ ເຈົ້າໃຫ້ເອື້ອຍຂ້ອຍ.
ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ວ່າກໍໄດ້ເຂົ້າຖົງໜຶ່ງເນາະ ວານນີ້.
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ກໍທາງບ່າວຊຽງມາໃຫ້ຕື່ມເນາະ. ໂດຍ. ກັບປາກະປ໋ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສົ່ງເສື້ອ.
ສົ່ງເສື້ອໄວ້ໃຫ້ລູກເຈົ້າເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາ ຖ້າວ່າມີທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນຢາກຊົດຊ່ອຍເອື້ອຍເຈົ້າ ກໍຊິພາເພິ່ນໄປເຕີມເລືອດເດີ.
ໂດຍ.
ລາວກໍບໍ່ມີເງິນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ເຈົ້າກໍຊິຜ່ານບຸນໃຫ້ເນາະ.
ແຕ່ວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຢາກຊ່ອຍກໍຊິມາຫາເດີ.
ໂດຍ.
ບຸນກະມີຫຼາຍທາງໄປຢູ່ເນາະ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ກໍມາຢ້ຽມມາຢາມ ມາຖາມຂ່າວເນາະ ນ້ອງຮອນດ້າ ແລ້ວມາຖາມວ່າລາວເປັນຫຍັງຄືເວົ້າມ່ວນ ເວົ້າຫຍັງ ເປັນຫຍັງ ມີຄົນສອນ ມີຄົນບອກລາວບໍ່ ລາວຮຽນມາຢູ່ບໍ່ ບໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຈລາວຢາກເວົ້າເອງເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຈລາວຄິດເອງ ແລ້ວກໍເວົ້າເອງ ກໍໄດ້ໃຊ້ຄຳມ່ວນໆ ມ່ວນຫູ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຊ່າງມື້ນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ມາເນາະ.
ໂດຍ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ແບບອ້າຍນ້ອງເຈັບແລ້ວພັກກ່ອນ. ແບບຜີມີຫຍັງກໍສ້າງນຳກັນເດ້ກັບເຮືອນນັ້ນຫັ້ນ ແລ້ວກໍຜີມີຫຍັງກໍສ້າງນຳກັນກັບເຮືອນກໍເຈັບແບບນັ້ນ.
ຜີ.
ໂດຍ. ແບບຄົນຕາຍແລ້ວກໍສ້າງນຳກັນນະ. ໂດຍ. ແລ້ວກໍປະກັນບໍ່ໄດ້ ເຈັບ ບັດຍາມດີແລ້ວຕ່າງຄົນຢູ່ຫັ້ນ.
ມີຫຍັງກໍຊ່ອຍເຫຼືອກັນເນາະ. ໂດຍ. ແບບປະບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ. ອ້າຍນ້ອງທັງຜົວເຮົາ. ໂດຍ.
ຂອບຄຸນມາກກໍບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດພໍ້ຜົວໄດ້ເທື່ອເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮືອນນີ້ຈັກຕົ້ນກໍ ຈັກເສົາ?
ຫົກ.
ຫົກເສົາເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເດີ.
ໂດຍ.
ມີໂອກາດໜ້າ ຂະບຸນຊິມາຢ້ຽມໃໝ່.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ທາງຂະບຸນເມືອກ່ອນ.
ໂດຍ.
ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ.
ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ອວຍພອນກັບບ່າວບຸນນຳເດີ.
ໂດຍ.
ຂໍໃຫ້ບ່າວບຸນກັບຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ ໄປໃສມາໃສຂໍໃຫ້ລອດປອດໄພ ຂໍໃຫ້ຄອບຄົວບ່າວບຸນກັບຄອບຄົວຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ນອນໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ຕື່ນໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນ ສາທຸ.
ສາທຸເນາະ. <laughs> ໄປກ່ອນບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ເດີນທາງປອດໄພເດີ.
ໂດຍ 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 ກໍຄືການສູ້ໆເດີ ເບິ່ງລູກເບິ່ງເຕົ້າເດີ.
ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂອ້ຍເນາະ ຟັງລາວແລ້ວກໍມ່ວນຫູ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ເຫັນລາວກໍຈັກຊິວ່າໃດພີ່ນ້ອງ ເຊື່ອວ່າຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນໄດ້ເຫັນກະໜ້າຈະເອັນດູນ້ອງເພິ່ນເນາະ ນ້ອງຮອນດ້ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖ້າບໍ່ເຫັນກໍຍັງຮູ້ສຶກວ່າຢາກເອັນດູນ້ອງເພິ່ນເນາະ ຢາກມີເງິນຫຼາຍໆນີ້ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງຊ່ອຍລາວເຕັມທີ່ໂລດເນາະ ໃຫ້ລາວໄດ້ມີຢູ່ມີກິນ ກຸ້ມປາກກຸ້ມທ້ອງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ສ່ຳນີ້ກໍດີໃຈນຳນ້ອງຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງບ່າວລີກໍຮັກສາເຮືອນຮັກສາໃຫ້ ແລ້ວກໍດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບຄຸນຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ໃຈບຸນໃຈບຸນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮູ້ຈັກຢາກຊົດຊ່ອຍມະນຸດດ້ວຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ບຸນຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ເຖິງຄອບໃນຄົວ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິດທຸກທ່ານເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ລາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງ.